คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก แค่กูนั้นขี้เกียจนะ แล้วก็เอาคลิปเน่าๆ คลิปเผาอะไร เอามาดูก่อนก็แล้วกัน
The Jingle Jingle Skin.
What is the Jingle Jingle Skin?
อันนี้ช่างแม่งนะฮะ อ้าปวดฉี่จังวะ ช่างมันเถอะ ไม่ฉี่ เดี๋ยวกูก็ค่อยฉี่ก็ได้ ไม่ได้ปวดขนาดนั้น โย่ อะไร วะ
This is why Disney's best
อันนี้กูให้ดูก็ได้ไอ้เหี้ย ก็แล้วกูเด้งออกเอาเฉยเลยไอ้เหี้ย เด้งออกเฉยเลย เซ็งจัด เซ็งจัด อันนี้นะช่องดีแนะนำนะฮะ ถ้าคุณมาเห็นช่องนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณมาเห็นช่องนี้นะครับผม อย่าลืมกดซับ แล้วก็อย่าลืมกดซับ และถ้าคุณนะครับ ไอ้คุณอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ถ้าคุณเห็นช่องผม เช่น เห็นคลิปหรือว่าช่องของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับผม และเดี๋ยวผมขอไปดูในช่องเขาก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมติดตามไปเลย ถ้าคุณติดตามผมนะ อ่ะ กดติดตามเลย โอเค ยังไงคุณช่างแม่งนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว ขี้เกียจว่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่เอาดีกว่า นี่นะครับ ไอ TV Man Cat นะครับ เรียบร้อยฮะ Bro What? No, dude. <laughs> กูไม่สนใจหมด ไม่ใช่ว่าปิดการแจ้งเตือนจากช่องนั้นไปเลยนะ แต่ว่าแค่ไม่สนใจเฉยๆนะ โอเค อย่าดราม่าก็แล้วกัน งดดราม่า มันก็แค่คลิปเผาโง่ๆอ่ะ มึงจะไปซีเรียสเหี้ยอะไรนักหนาวะ เออ พอละ ไม่มีอะไรจะดู จบ